ครับ มื้อนี้พามาเลาะสวนนะครับ เบิ่งผักหวานป่าครับ ผักหวานป่าปลูกไว้ปี พ.ศ. 2557 นะครับ จาก 100 ต้นรอดที่ 30 ต้นครับ 30 ต้น มันกำลังปลูกใหม่นะครับ กำลังปลูก ผู้เฒ่าว่าสามรอบแล้วครับ เก็บสามรอบแล้วครับ น้ำใส่โป่งนะครับ เนาะ ขายบ่หวาดบ่ไหวครับ เนาะ ตามหมู่บ้านเฮา มื้อแลงขี่ไปขาย มื้อเช้าขี่ไปขายเนี่ย ปลูกอีกรอบหนึ่ง กำลังปลูกครับ ผักหวานป่า ผมปลูกมา 100 ต้น รอด 30 ต้นนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ในการลองผิดลองถูกนะครับ ผสมผสานเห็นไหมครับเนี่ย ไปผสมผสานกัน แล้วมีน้ำนะครับ สามารถเฮ็ดหยังได้เบิด อันนี้ก็บักหุ่ง บักหุ่งนะครับ พริกนะครับ มีน้ำ ปลูกไว้ถ้ากินนะครับ นวัตกรรมเพิ่นนี่ครับ ดักแมลงมาซั่นนะผู้เฒ่าว่า นะครับ เห็นไหมครับ ทางพี้กัน นี่ครับ แม่นครับ ผักหวานป่านะครับ ผู้เฒ่าเสียดายครับ เลยบ่ตัดว่าซั่นว่า มันก็ได้สูง ที่จริงมันก็ต้องตัดนะครับ ให้มันเป็นพุ่ม พุ่มงามๆ ถ้าเป็นพุ่มคือดอกกัน คือต้นเฟื่องฟ้าเนี่ย โอ้ งามนะครับ เนาะ สนุกกินแตกนะครับ บอกเพิ่นอยู่ว่าให้กองเด้อ กองเอา กองโน้มกิ่งนะครับ โน้มกิ่งลงมาเนาะ อันนั้นมันสูงนะครับ ตัดออกนะครับ แต่งกิ่งแต่งนั่นนะครับ มันก็สิทำให้ผักหวานนะครับ น้ำมันโป่งแตกออกดีนะครับ มันจะมาต้านตายแล้วครับเนาะ ดินเป็นดินเหนียวครับเนี่ย มากขนาดครับ ดินเหนียวผสมหินแห่นะ โอ้ ครับ เขาจะติดเอา โอ้ หน้าฝนนะครับ หน้าฝนนี่ไว้นะครับ ถ้าปลูกจากเมล็ดเนี่ย โอ้ เงี้ยไว้ครับ ลงดินเหนียวๆ เสียนะครับ ได้กินเลยครับ บ่เกิน 3 ปีครับ เนาะ ได้กินได้เนาะ อันนี้เห็นไหมครับ เริ่มแตกเริ่มแมงออกมา นี่คือผักหวานป่านะครับ เริ่มปลูกไว้ ปลูกแซมเนาะ แล้วก็ช่วงนั้นผมปลูกแซมต้นน้อยนา บักเขียบบ้านเฮานี่แหละครับ ปลูกแซมต้นบักเขียบ พอมันใหญ่แล้วก็ตัดออกครับ บักเขียบเนาะ อันนี้คือมันกับพืชกาฝากนะ อาศัยต้นใหญ่ๆ อาศัยร่มนะครับ ถ้ามันแดดเปรี้ยงหลายมันก็ตายเนาะนะครับ ถ้าเป็นดินร่วนปนทรายพุ้นนะ ที่เป็นโคกเนี่ยนะครับ ลองหมดแล้วครับ ตายครับ สู้ดินแบบนี้บ่ได้ครับ ดินเหนียวๆ ครับ ผสมหินแห่จักหน่อย โอ้ย มักขนาดเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมว่าแตกยอดอีกครับเนี่ย ผู้เฒ่าว่าขายผักหวานบ่ไหวนะครับ ถุงละ 20 บาท ว่าแกงหนึ่งอ่ะ แกงหนึ่งเนาะนะครับ แถมไปพร้อม ใบบักตะไคร้ แถมไปนำแน่นะครับ อันนี้ครับ ผักธรรมชาตินะครับ นี่คือสวนนะครับ อยู่โคกบัวไชนะครับ ผมปลูกเล่นๆ ปลูกลองผิดลองถูกไปนะครับ สุดท้ายก็ได้องค์ความรู้นะครับ ว่าบัก <coughs> ผักหวานเนี่ยนะครับ มันต้องอาศัยพืชนี่นะครับ นำทางมันจักหน่อย ให้ฮ่มแล้วมันจักหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าปลูกจากเมล็ดได้ โอ้ งามครับ นะครับ คงกระพันได้หมดนะครับ ผมปลูกมา 7 ปี 8 ปีนะครับ มันออกดอกออกหมากนะครับ ในปีที่แล้วผู้เฒ่าบอกว่า ผู้เฒ่าลองเพาะเบิ่งนะครับ เพาะเบิ่ง ปรากฏว่ามันมาเกิดนะครับ จริงๆ มันต้องเอาเปลือกมันออกก่อนนะครับเนาะ เอาเปลือกมันออกก่อน นี่ผู้เฒ่าจ่ง นี่ครับ ดอกมันนะครับ ผู้เฒ่าจ่งไว้ ให้มันเกิดหมากไว้มา สิเอาหมากมาเพาะนะครับ บอกวิธีเพิ่นแล้วนะครับ นี่คือผักหวานป่าบ้านเฮานะครับเนาะ โอเคครับพี่น้องครับผม โอเคนี่ครับ